เป็นแนวเพลง dramatic
เดี๋ยวก่อนใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้วเออ
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
ก็เป็นแนว dramatic pop ครับก็คือเป็นเพลงป๊อปแต่ว่าเน้นอารมณ์ครับเน้นอารมณ์เศร้าๆใช่ครับ
ครับผม อ่าฮะ ดราม่ามากอะไรมากมิวสิกวิดีโอนะตอนนี้นะฮะสามวันผ่านไป เกือบจะห้าแสนวิวแล้วครับคุณ อ่า
ขอบคุณมากครับ
อ่าฮะอ่าฮะโอ้ได้พี่ป้องมาร่วมมิวสิกวิดีโอด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ซาบซึ้งจริงๆมีคนหลายคนถามว่าร้านเค้กนั้นอยู่ตรงไหนสั่งล่วงหน้าได้สิบสามปี นะฮะและไม่บูดด้วยเออนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้ได้โชว์ ad-lib เต็มที่
ครับผมก็ได้แบบลองคิด ad-lib คิดเมโลดี้ต่างๆก็เสนอเข้าไปครับ
ครับผม
ก็เป็นตัวเองมากที่สุดครับผม
อืมนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยจ้า
ครับ
เอาล่ะต่อไป เป็นของหนึ่งในสองคนสุดท้าย แกงส้ม มีโอกาสในเพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ครับ
มีโอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือในการแต่งเพลงด้วย
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้รับได้ได้มีโอกาสแต่งท่อนแรปของตัวเองด้วยนะครับท่อนแรปของเพลงนี้แล้วก็มีโอกาสได้คิด
อือ
ad-lib ด้วยนะครับก็
อือ
ลองเสนอพี่โปรดิวเซอร์ดูแล้วเขาก็บอกว่าโอเค ก็ถือว่าเป็นเป็นงานครั้งแรกแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเออเขาเรียกว่าลงการทำงานอย่างเต็มที่ด้วยครับ
อือหืออือหือแล้ววันนี้เมื่อกี้ได้ชมมิวสิกวิดีโอยัง เลิศไหมเลิศไหม เลิศมากเป็นหลายอย่างมากเลยนะเออเอาล่ะต่อไป แข็งแรง เพลงบิดเพลงบิดของท่านเป็นยังไงบ้างเพลงนี้เป็นแนวไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เพลงนี้นะครับชื่อเพลงปิดครับเป็นแนว techno dance ครับก็จะบอกถึง
ครับ
ความเป็นฮั่นมากที่สุดนะครับก็มีการเต้นอย่างแน่นอนครับถ้า dance ไม่มันก็ไม่ใช่ฮั่นอยู่แล้วล่ะครับ
และติดตามให้ดีเร็วๆนี้เราจะปิดพร้อมกับฮั่นในมิวสิกวิดีโออ่านะฮะเร็วๆนี้เร็วๆนี้อดใจรอได้เลยต่อไปมาถึงคิวสาวๆกันบ้างน้องเฟรม เสียงมันอยู่ไหน โอเคเฟรมฉันขอลาเป็นเพลงแนวไหนจ๊ะ
ค่ะ เป็นเพลงแนวร็อกอินดี้นิด
อย่างนี้ไม่ต้องรอหรอกความคนรักมาเพียบเลยใช่ป่ะใช่ป่ะเอาล่ะถึงคู่สุดท้ายของเราหนุ่มแคนของเรา ล่าล่าสุดล่าสุดล่าสุดขอขออันนี้ขออันนี้ขอ ล่าสุดได้ข่าวว่านั่งรถรถไฟใต้ดินแล้วเลยไปป้ายหนึ่ง เขานั่งไปจนสุดสายหวังจะให้วนกลับมา ปรากฏโดนไล่ลง <laughs> ต้องขึ้นคันใหม่มา อ่ะเพลงเพลงของแคนเพลงชื่อว่า
เพลงของแคนนะครับชื่อเพลงว่าเหตุผลหรือข้ออ้างครับ
อืม
ครับผม เป็นเพลงเพลงช้าครับเป็นเพลงอกหักแต่ว่าเป็นเพลงอกหักที่มีมุมมองในแง่บวกขึ้นมาหน่อยนะครับ
อืม อืม
เนื้อหาก็จะประมาณว่าเป็นคนที่ถูกบอกเลิกคนหนึ่งครับที่เขาก็อยากจะถามกลับไปว่าที่มาบอกเลิกเขาเนี่ยบอกเลิกทำไม
อ่า
ถ้าเป็นเหตุผลเนี่ยเขาก็ยอมที่จะปรับตัวครับแล้วก็
ถ้าเป็นข้ออ้าง
ถ้าเป็นข้ออ้างเนี่ยเขาก็จะยอมปล่อยไปแล้วก็เก็บความช้ำใจไว้คนเดียว
สุดยอด หนุ่มสุโขทัยหน้าแมนผมว่าเขาแมนจริงเขาแมนจริงแมนถึงขั้วหัวใจเลยทีเดียวนะฮะเอาล่ะและนี่ก็คือผลงานเพลงแรกในชีวิตของทั้งแปดคนซึ่งวันนี้ทุกคนจะได้สัมผัส เพลงเหล่านี้สดๆอย่างแน่นอนตอนนี้นะให้ไปเตรียมตัวก่อนนะฮะแปดคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว